เออพระแม่ธรณีตนองค์อาจผู้รักษาน้ำสมุทรสาครสอสุดนาดานทุกนายานนำวังฮี กาบทั้งโบกกรณีทุกนาเทศอันหนึ่งเทวดาทุกเพศ อยู่ในเขตแสนโกฏจักรวาลอันนานับประมาณบ่ได้สีทวีปไทยยาลือซา อันมีเกาะลังกาเป็นนาเข้าที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้ยังเทศนาทั่วพิสาแดนอากาศ อยู่ในเขาไกรลาสสตาบาบัวละพัน ขอให้นำการดีสัพผู้ทั้งงามูเทพมาไทยทั้งหลาย ผู้ใหญ่ยังโยรักษาคงเขตในประเทศแก้วจังหวัดนครพนมกับทั้งเทวดาทั้งหลาย อันรักษาอยู่ในวัดพระธาตุหินปงเป็นนักเข้าเป็นประธานพุงขาพระเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญมา ถวายสักการะบูชากับไฟอัน